ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆแล้วก็จะมาแจกทางด้านของตัวละครฟรีๆด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับน้องเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะมีทางด้านของการสอนรับตัวละครฟรีๆแล้วก็แจกตัวละครฟรีๆในคลิปเดียวกันเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆวันนี้ใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะมีสิทธิ์ได้ตัวละครฟรีๆทุกคนแน่นอนนะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนคงอยากได้ตัวละครมานานแล้วนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะมีกิจกรรม top up เข้ามาใหม่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับเนาะที่สามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องก็คือถ้าแบบว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับวงน้องก็คือแบบว่าพี่เคยพูดไว้นะครับเนาะพี่จะมาแจกนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมาแจกจริงๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับวงน้องคลิปนี้มีแจกแน่นอนนะครับเนาะเราก็มีหลายตัวด้วยนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมของพี่เองนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครวันนี้นะครับน้องก็เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะให้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับวงน้องก็ถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับพี่จะแจกตัวละครนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับวงน้องเป็นทางด้านของตัวละครเอหลอกหนึ่งตัวนะครับเนาะแล้วก็สองนะครับวงน้องเป็นทางด้านของตัวละครโคโน่หนึ่งตัวนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องตัวละครตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาวันนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรม top up นะครับวงน้องถ้าใครอยากได้นะครับเนาะพี่จะแจกสามรางวัลนะครับวงน้องถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับเนาะก็รับไปเลยนะครับวงน้องจัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็ง่ายๆเลยนะครับเนาะสำหรับกติกานะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะเราก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับวงน้องเราก็นี่เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะวันนี้ก็สามารถเติมได้แล้วนะครับวงน้องก็คือหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะพี่ก็ได้เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะก็รับง่ายๆเหมือนโคโน่เลยนะครับวงน้องก็เติมแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็รับกันได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ารับได้ฟรีๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องพี่ก็จะเติมให้สามรางวัลนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับวงน้องก็คือพี่จะมีรางวัลแจกให้ด้วยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูอย่างที่พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าวันนี้นะครับวงน้องพี่จะมาแจกตัวละครโดยเฉพาะเลยนะครับวงน้องเออก็จะเป้าหมายเลยนะครับเนาะก็แจกสามตัวนะครับวงน้องตัวละครเอหลอกตัวละครโคโน่แล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสามตัวเต็มๆนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆเข้ามาดูคลิปนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้พี่แจกให้ เอฟ ซี นะครับวงน้องเออก็จับเป้าหมายเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือคนไหนที่อยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องพี่ขออธิบายนิดนึงนะครับเนาะว่าตัวละครตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาแค่ ห้า วันเท่านั้นนะครับวงน้องเป็นกิจกรรม top up นะครับเนาะเกิน ห้า วันไปนะครับวงน้องก็คือตัวละครตัวนี้นะครับเนาะมันจะไม่ได้หายไปไหนนะครับวงน้องก็คือจะอยู่ในเกมเหมือนเดิมนะครับเนาะแค่ปรับราคาขึ้นมานะครับวงน้องเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่า ห้าร้อยเก้าสิบเก้านี่เองนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้าเติมวันนี้นะครับวงน้องก็เพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็เติมหนึ่งเพชรแล้วก็มารับตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่รับให้ดูเลยนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็สามารถรับได้แบบนี้รับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะเพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องก็คือคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเนาะว่าอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องถ้ามีคนขอมาเยอะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยละกันนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตัวละครตัวนี้นะครับวงน้อง skill ของมันนะครับเนาะก็โหดมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือ skill ของมันนะครับเนาะก็พี่จะอธิบายสั้นๆแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับวงน้องก็ถ้า skill ของมันนะครับเนาะก็คือเมื่อเรายิงศัตรูล้มนะครับวงน้องหรือว่าสังหารศัตรูได้นะครับเนาะมันจะเปิดจุดให้นะครับวงน้องก็คือเป็นตัวละครที่แบบว่าเรียกได้ว่า hack map เลยก็ได้นะครับวงน้องก็มันจะเปิดจุดให้นะครับเนาะคนที่อยู่ใกล้นะครับวงน้องก็คือ ยี่สิบห้า เมตรนี่นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะเพื่อนของเรานะครับวงน้องสามารถเห็นด้วยกันนะครับวงน้องเออก็แบบว่าเห็นแบบ macro นั่นเองนะครับวงน้องก็คือทุกคนเห็นแบบนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องตัวละครตัวนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าไม่อยากได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับวงน้องก็คือมันช่วยทีมได้เยอะมากนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่ากำลังจะแข่งแค่นะครับวงน้องหรือว่ากำลังจะแบบว่าเอาท่าปักธงที่กำลังจะเข้ามานะครับเนาะถ้าไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะไม่โกงชาวบ้านแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าตัวละครตัวนี้ก็โกงมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็เซตที่พี่จะแนะนำนะครับวงน้องเมื่อเติมมาแล้วหรือว่ามีตัวละครตัวนี้แล้วนะครับเนาะก็คืออย่างนี้เลยนะครับวงน้องก็ใส่เคลลี่นะครับเนาะใส่แม็กซิมเข้าไปนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของโคโน่นั่นเองนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเซตตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลย เป็นสายชาร์จได้นะครับวงน้องเราก็ช่วยทีมได้เยอะมากนะครับเนาะใครที่แบบว่าเล่นเซตตัวนี้นะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับวงน้อง skill ของมันนะครับเนาะก็โหดมากๆเลยนะครับวงน้องก็ยิงศัตรูล้มนะครับเนาะเราสามารถเห็นอีกตัวนึงนะครับวงน้องหรือว่าเห็นหมดตี้เลยนะครับเนาะในระยะ ยี่สิบห้า เมตรนั่นเองนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้วันนี้นะครับวงน้องในตัวละครตัวนี้นะครับเนาะวันนี้ก็สามารถเติมได้แล้วนะครับวงน้องก็หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะได้ตัวละครแร่ๆได้ skill โหดๆแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าใครไม่เติมตอนนี้นะครับจะเสียใจมากๆเลยแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่า top up นะครับวงน้องมีแค่ห้าวันนะครับเนาะถ้าเกินห้าวันขึ้นไปนะครับวงน้องจะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่า ห้าร้อยเก้าสิ เก้า นะครับเนาะกับตัวละครตัวนี้นะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็บอกพี่มาได้เลยนะครับเนาะว่าอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับเนาะถ้ายอดวิวคลิปนี้ไม่ถึง หมื่นห้าพัน ก็ตามนะครับวงน้องถ้า เอฟ ซี ของพี่อยากได้นะครับเนาะพี่ก็จะแจกให้เลยนะครับวงน้องก็คือแบบว่าถ้าคนขอมาเยอะนะครับเนาะว่าอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับเนาะตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องก็ถูกมากเลยนะครับเนาะแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็ประมาณห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับวงน้องก็ได้แล้วนะครับเนาะก็ห้าสิบกาลีน่าเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากได้นะครับเนาะเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะมาคอมเมนต์ไม่ใช่ว่าไม่กดไลค์กดแชร์นะครับวงน้องต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะถ้าอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องพี่ก็จะทำการแจกให้เลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะถ้าคลิปนี้ถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับวงน้องพี่จะแจกสามตัวละครนะครับเนาะก็มีตัวละครตัวนี้นะครับวงน้องโคโน่นะครับเนาะเอหลอกอีกหนึ่งตัวนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆจากพี่นะครับเนาะอยากได้อะไรจากพี่นะครับวงน้องก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับวงน้องก็รีบขอกันมาได้เลยนะครับเนาะเวลาเหลือเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับวงน้องวันเสาร์นะครับเนาะพี่จะเอาขึ้นไปโหวตนะครับวงน้องหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนี่นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับวงน้องเราก็ไปดูทางด้านของกิจกรรมสายเติมกันบ้างนะครับเนาะกิจกรรมสายเติมนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟนอกนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอรีวิวเลยละกันนะครับเนาะว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมสายเติมนะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรม Lucky Royale เลยนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมซุดกระต่ายตัวนี้นะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของตู้ตัวนี้นะครับวงน้องที่อัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูเลยดีกว่านะครับเนาะว่ามันออกยากออกง่ายแค่ไหนนะครับวงน้องเราก็พี่จะได้เลยหรือเปล่านะครับเนาะมาน้องๆสิบครั้งนะครับเนาะได้เลยหรือเปล่านะครับวงน้องอื้อหือขาวจัวมาเลยนะครับวงน้องก็คือไม่ได้แน่นอนนะครับวงน้องโอ้โหได้โทเค็นมาเยอะเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่ก็สามารถนำโทเค็นนะครับวงน้องไปแลกซุดได้เหมือนกันนะครับวงน้องก็คือตู้ตัวนี้นะครับเนาะไม่เกลือแน่นอนนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะได้โทเค็นเยอะนะครับวงน้องเรายิ่งมีโอกาสได้ซุดเยอะนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือซุดตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถแลกได้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเข้ามาแลกตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมในอนาคตนั่นเองนะครับวงน้องก็คือประมาณสัปดาห์หน้านี่นะครับเนาะก็น่าจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็คือสายเติมนะครับถ้าอยากได้ซุดตัวนี้ก็เตรียมเพชรรอได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตู้ Lucky Royale ตัวใหม่เนี่ยนะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนที่เป็นสายเติมก็คงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับซุดตัวนี้นะครับวงน้อง ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาดูแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี คนเก่าหรือว่า เอฟ ซี คนใหม่นะครับเนาะเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือถ้ามียอดวิวหรือว่าคนดูถึง หมื่นห้าพัน คนดูนะครับเนาะพี่จะแจกจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับน้องๆก็ตามนี้เลยนะครับน้องพี่บอกไว้แค่นี้เลยนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะสายฟรีนะครับน้องๆที่ไม่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะก็พลาดมากๆเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็สำหรับวงน้องคนใดนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรก็อย่าลืมนะครับวงน้องขอกันมาได้เรื่อยๆเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องก็คือสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย